สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN นะครับ channel ที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์นะครับ Sci-Fi ส่งท้ายปีนะฮะของทาง NETFLIX Original Series นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า The Silent Sea นะครับทะเลสงัดนั่นเองนะครับ ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง The Silent Sea นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของโลกนะครับในยุคสมัยนะครับที่มีแต่ความแห้งแล้งนะครับ น้ำนะครับจึงกลายเป็นปัจจัยสำคัญนะครับและถูกจัดสรรตามชนชั้นกันไปนะครับที่จะเล่าเรื่องนะครับผ่านทีมสำรวจอวกาศนะครับที่จำเป็นจะต้องทำภารกิจนะครับในการไปเก็บตัวอย่างลึกลับนะครับในสถานีอวกาศบนดวงจันทร์นะครับที่สถานีนี้ครับก็กำลังจะปิดตัวลงนะครับที่พวกเขานะครับได้ไปพบกับเหตุการณ์ประหลาดอันน่าสะพรึงกลัวนะครับบนสถานีอวกาศแห่งนั้นนะครับและต้องเอาชีวิตรอดครับจากสถานีอวกาศนั้นให้ได้นั่นเองนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง The Silent Sea ครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกเรื่องเลยที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอมาก เพราะว่าเป็นซีรีส์เกาหลีเรื่องแรกเลยที่ผมดูนะ ที่เป็นแนวแบบอวกาศไซไฟจ๋าๆเลยแล้วเท่าที่ดู teaser ดูในใบโปสเตอร์ต่างๆนะครับก็พบว่าโอ้ production น่าจะคาดหวังได้เลย เพราะว่าช่วงหลังๆมาคือเกาหลีเขาพัฒนามา จนสามารถทำซีรีส์ส่งออกอวกาศได้คิดดูฮะเพราะฉะนั้นคือมีความคาดหวังเต็มตัวเลย แต่ก็ ในอีกส่วนหนึ่งครับก็แอบเสียวๆอยู่เหมือนกันครับว่า <laughs> ซีรีส์แนวอวกาศจริงๆ ถ้าถ้าไม่นับเกาหลีนะครับประเทศอื่นก็ทำกันมาก่อนแล้ว ก็มีทั้งเรื่องที่สนุกบ้างน่าเบื่อบ้างเข้าใจยากบ้างอะไรประมาณนี้ครับก็เลยจะมาลุ้นครับว่าแล้วถ้าเป็นซีรีส์แนวอวกาศของเกาหลีมันจะเป็นยังไงนะฮะกับอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจพอกันเลยก็คือการ casting นักแสดงครับซึ่งแน่นอนครับมันเป็นแบบแม่เหล็กดึงดูดคนดูเลยนะครับเพราะว่าการ cast กงยูกับแบดูนามาเล่นด้วยกันเนี่ยคือแบบเป็นอะไรที่โหเหนือความคาดหมายมากๆเลยนะฮะอ่ะอย่างกงยูครับไม่ต้องพูดถึงเยอะแล้วกันนะครับเป็นสามีแห่งชาติเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับผลงานที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันก็อ่ะเรื่องกอบลินนะฮะหรืออ่ะผลงานที่เขาไปเป็นแขกรับเชิญก็คือเรื่อง Squid Game นะครับซึ่งเป็นเรื่องล่าสุดเลยนะครับส่วนแบดูนาครับเราก็จะเห็นเธอนะครับที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเลยก็คือจากเรื่อง Kingdom นะฮะแล้วก็ผลงานในเรื่อง Stranger ทู นั่นเองนะครับ ทำให้ครับก็เลยเป็นการโคจรมาพบกันของดาราเบอร์ใหญ่ของเกาหลีนะครับที่ได้มาเล่นซีรีส์ร่วมกันแถมเป็นซีรีส์แนวอวกาศที่ไม่เคยทำมาก่อนด้วยโอ้โหแค่นี้ก็คือแบบไม่ต้องคิดมากแล้วครับมาดูกันเถอะมาดูกันเถอะนะครับ โอเคสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็สำหรับเนื้อเรื่องผมจะพยายามเล่าและรีวิวแบบไม่ spoil นะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันขายความลึกลับมันขายความน่าสะพรึงกลัวมันขายความ ระทึกขวัญนะฮะเพราะฉะนั้นการ spoil ของผมสำหรับคนที่ไม่เคยดูมันจะทำให้เสียอรรถรสไปอย่างสิ้นเชิงเลยเพราะฉะนั้นผมจะพยายามไม่ spoil เลยนะครับก็สำหรับเนื้อเรื่องนะฮะก็มันเป็น setting ที่น่าสนใจมากเพราะว่ามันเป็น setting ในโลกที่เอ่อเป็นในยุคสมัยที่แบบน้ำอ่ะมันหายไปบางส่วนครับคือคนน่าจะใช้เยอะมากๆหรือว่าเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติทำให้น้ำที่เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตเนี่ยมันหายไปจากโลกซะเยอะเลยทำให้น้ำที่เหลืออยู่มันเหลือจำกัดมากๆครับแล้วแถมประชากรในโลกก็ยังเยอะอยู่ทำให้จึงมีการจัดสรรการให้น้ำนะครับตามชนชั้นตามความสำคัญละกันถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปก็อาจจะแบบได้เป็นการ์ดนะครับการ์ดคล้ายๆบัตรเครดิตในการไปรูดเอาน้ำมาดื่มมาใช้นะครับซึ่งจะได้ทีแบบน้อยๆนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นคนชั้นสูงหรือบุคคลสำคัญระดับประเทศอย่างพวกนักวิจัยหรือนักวิทยาศาสตร์ก็จะได้การ์ดแบบสูงขึ้นมาหน่อยแล้วก็ได้กินน้ำใช้อย่างฟุ่มเฟือยได้เลยนะครับซึ่งใน setting ของโลกจะเป็นลักษณะนี้เพื่อให้เรารู้ถึงความสำคัญของน้ำว่ามันสำคัญขนาดไหนนะครับทีนี้ครับในเรื่องครับมันก็จะมาเล่าเหตุการณ์หลักๆครับผ่านกลุ่มนักสำรวจกลุ่มหนึ่งนะครับที่ต้องไปทำภารกิจในการไปเก็บกู้นะครับตัวอย่างปริศนาลึกลับที่ไม่มีใครรู้เลยว่าจะไปเก็บอะไรนะครับขึ้นไปบนสถานีบนดวงจันทร์เพื่อไปเอาตัวอย่างนะครับที่ในสถานีอวกาศที่กำลังจะปิดตัวนั่นเองนะครับซึ่งคนที่มานำทีมนะครับในการสำรวจครั้งนี้นะครับนั่นก็คือตัวกัปตันฮันยุนแจนั่นเองนะครับที่รับบทโดยกงยูนะครับซึ่งตัวกัปตันฮันนะครับก็จะมีสมาชิกในทีมที่มีความสามารถหลากหลายนะครับตั้งแต่พวกช่างเทคนิคหรือว่าเป็นพวกที่มีฝีมือในการใช้อาวุธต่างๆตามคอนเซปต์เลยนะฮะและหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของเขาก็คือตัวดรซงจีอันนะครับที่รับบทโดยแบดูนานะครับซึ่งตัวเธอเองนะครับก็จะเป็นนักชีวดาราศาสตร์นะครับซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่เก่งมากๆระดับโลกเลยนะครับแล้วก็ตัวเธอเองก็จะมีความเชี่ยวชาญด้านเรื่องพวกสิ่งมีชีวิตนะครับทั้งบนโลกแล้วก็ในอวกาศครับเป็นคนที่สามารถไปตรวจสอบสิ่งแปลกประหลาดได้อะไรทำนองนี้แล้วกันนะครับซึ่งเธอนะครับก็ได้มาร่วมภารกิจด้วยนะครับซึ่งตัวเธอเองนะก็จะมีจุดมุ่งหมายแฝงด้วยเพราะว่าเธอต้องการจะไปตามหาสาเหตุการตายที่แท้จริงนะครับของพี่สาวของเธอที่ทำงานอยู่บนสถานีอวกาศอันนั้นด้วยนะครับทำให้นะครับกลุ่มนักสำรวจกลุ่มนี้นะครับจึงได้เดินทางไปนะครับที่สถานีอวกาศบนดวงจันทร์นะครับซึ่งแต่ละคนก็จะมีจุดมุ่งหมายแฝงแตกต่างกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือว่าการทำภารกิจเสี่ยงตายครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้ทุกคนสามารถยกระดับการ์ดของตัวเองในการรับน้ำให้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือทุกคนครับจะไปทำงานอันนี้เพื่อให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นนั่นเองครับรวมถึงตัวกัปตันฮันด้วยนะครับที่จะต้องอ่าใช้ภารกิจนี้ในในการมาช่วยชีวิตลูกสาวของเขาด้วยนะครับทำให้นะครับทีมสำรวจทีมนี้ที่มีจุดมุ่งหมายแตกต่างกันนะครับจึงได้เดินทางไปบนสถานีวิจัยบนดวงจันทร์นะครับซึ่งสถานีวิจัยนี้ครับก็จะตั้งอยู่บนโซนที่เรียกว่าเป็นทะเลแห่งความเงียบสงบนะครับก็คือ Silent Sea ตามชื่อเลยนะครับก็คือพื้นที่บนดวงจันทร์ที่คาดว่าเมื่อก่อนเคยมีน้ำมาก่อนอ่ามันมีความเชื่อมโยงเล็กน้อยนะฮะทำให้ทุกคนก็เข้าไปในสถานีแห่งนี้โดยคิดว่าภารกิจนี้มันคงไม่ยากมากนะครับแต่ว่าผู้คนพอเข้าไปในสถานีปุ๊บก็เจอกับเรื่องที่ ใช้คำว่าเกินความคาดหมายมากๆครับ แล้วก็จึงนำไปสู่ความน่าสะพรึงกลัวและก็ความระทึกขวัญในการทำภารกิจครั้งนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับเนื้อเรื่องนะครับก็ขอพูดแค่นี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับก็หลังจากที่ผมดูไปแล้วทั้งหมด แปด ตอนนะฮะพอดีมันปล่อยมาเมื่อวานเลยวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาเนี่ยมา แปด ตอนรวดเลยนะครับ เพิ่งดูจบไปเมื่อคืนนะฮะก็วันนี้มีโอกาสก็เลยมารีวิวกันเลยนะฮะคือสำหรับผมนะครับที่เป็นสายชอบดูซีรีส์ชอบดูหนังที่เกี่ยวกับอวกาศเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยใช้คำว่าสนุกเลยอ่ะต้องบอกก่อนเลยว่าสนุกเลยสำหรับคนที่เป็นสายที่ชอบดูหนังอวกาศ แล้วก็แบบเอออาจจะมีเจอสิ่งลี้ลับในอวกาศอะไรประมาณนี้ผ่านเกณฑ์เลยนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องนึงที่มีความยาว แปด ตอน ผมบอกเลย ถ้าคุณไม่ใช่สายที่ดูซีรีส์แนววิทยาศาสตร์หรือว่าอวกาศอยู่แล้ว ช่วงสักเอ่อสักสามตอนแรกรับรองมีเบื่อมีเทแน่นอนครับ เพราะว่ามันใช้เวลาในการปูเนื้อเรื่องมาระดับหนึ่งเลย แต่ว่าในช่วงแรกๆที่ปูผมบอกตรงว่าปูออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ คือเขาเหมือนเขารีบปูไปเร็วมากๆแล้ว พื้นฐานตัวละครแต่ละตัวก็ไม่ได้เล่าในช่วงแรกครับ เพราะว่าเขาจะค่อยๆมาปล่อยในช่วงต้นเรื่องในแต่ละตอนอะไรประมาณนี้ครับทำให้ ในช่วง สอง ตอนแรกผมว่าซีรีส์ยังไม่สามารถจะแบบเรียกคนมาดูหรือว่าพยายามรั้งคนให้ดูต่อได้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าใครมาดูคลิปผมนะครับ ผมแนะนำเลยว่าถ้าคุณ คาดหวังกับซีรีส์ที่เป็นไซไฟมีความลึกลับอะไรในอวกาศ อย่าหยุดดูนะฮะดูต่อไปนะครับ เพราะว่าสักตอน สาม ตอน สี่ ขึ้นไปพอมันเริ่มเฉลยปริศนามาโอ้โหผมบอกเลยว่า มันพีคมากมันเป็นอะไรที่ ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมจะเจอพล็อตแบบเนี้ยอ่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกันครับผมคือตอนแรกที่ผมมาดูผมกะว่าผมจะมาเจอพล็อตแบบ อวกาศทั่วๆไปเดี๋ยวก็คงเจอไวรัสเจอเอเลี่ยนเจออะไรพวกนี้ครับแต่บอกเลยว่าเรื่องนี้มาเหนือกว่าเยอะ <laughs> นะครับเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆแต่ว่าผมไม่บอกแล้วกันว่ามันเกี่ยวกับอะไรนะครับหรือว่ามันคืออะไรแต่ว่าบอกเลยว่ามีมีเชื้อโรคแล้วกันแล้วก็มีตัวด้วย <laughs> มันมีสององค์ประกอบนี้ที่มันเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญในเรื่องเกี่ยวกับพวกหนังไซไฟระทึกขวัญอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก็ทีนี้นะครับสำหรับการเล่าเรื่องแล้วกันก็อย่างที่บอกครับว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าตัดช่วงสองตอนแรกไปเนาะเป็นการเล่าเรื่องที่สลับกันระหว่างความเหนื่อยๆกับความแบบโหระทึกขวัญแบบตื่นเต้นสุดๆเลยมันจะสลับกันประมาณนี้ครับเพราะว่าเนื่องจากมันอยู่ในสถานีอวกาศครับเพราะฉะนั้นนะคือมันจะค่อนข้างเงียบเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบไม่ค่อยได้มี activity อะไรเยอะครับเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะมีช่วงคุยกันวิเคราะห์โน่นนี่นั่นครับซึ่งถ้าใครง่วงๆอยู่ช่วงนั้นก็น่าจะหลับอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าพอสลับมาถึงจุดที่มันเป็นจุดไคลแม็กซ์หรือว่าจุดที่แบบระทึกขวัญตื่นเต้นมากๆผมบอกเลยโหทำได้ดีมากๆนะฮะแล้วตอนที่ผมดูนะครับผมก็จะมีความรู้สึกว่าแบบว่า what เฮ้ยอะไรประมาณนี้บ่อยมากครับเป็นเรื่องนึงที่รู้สึกว่าผมช็อกผมเหนือความคาดหมายบ่อยมากนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบเออเรื่องนี้ใช้ได้เลยสอบผ่านในเรื่องของพล็อตเรื่องแล้วกันนะครับสอบผ่านในเรื่องของความ create ว่าเออมันมีปมมันมีความลึกลับเบื้องหลังนะครับยิ่งเฉลยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับโดยเฉพาะ อี พี เจ็ด ครับโอ้โหพอจะ อี พี เจ็ด คือแบบ what ไปเลยคือแบบ what คือพีคจริงนะฮะ แล้วก็สุดท้ายฮะก็เล่าเรื่องจบใน แปด อี พี ได้ผมใช้คำว่าจะว่าสวยงามก็ไม่เชิง จะว่าแย่ก็ไม่ใช่นะครับ ก็คือจบแบบกลางๆอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับตามสไตล์ซีรีส์เกาหลีหลังๆ ก็คือจบแบบปลายเปิดนะครับทำให้หลายๆคนก็อาจจะ <laughs> ใช้คำว่ามีเคืองบ้างแล้วกัน แต่ว่าสำหรับผมผมก็รู้สึกว่าแบบเออจบประมาณนี้มันก็ไม่ได้แย่มากนะ ผมพอรับได้อยู่นะครับ แล้วก็วิธีการเล่าเรื่องนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นพล็อตคลาสสิกของหนังไซไฟอวกาศทั่วๆไปเลย ก็คือคณะเดินทางเดินทางไปหลายๆคน ทุกคนมี character มีบุคลิก จะมีบางคนที่แบบเป็นช่างเทคนิค บางคนพูดมาก บางคนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอ่อเป็นคนที่แบบเอะอะอะไรก็แบบบ่นบ่นเถียงคนอื่นตลอดครับ คือมันจะเดินเรื่องลักษณะนี้ปุ๊บ คือคุณสามารถเดาได้เลยว่าเดี๋ยวใครตายคนแรก คนไหนตายคนสองอะไรทำนองนี้ครับ หรือว่าใครจะรอดบ้าง พอพอเดาได้นะครับ แล้วก็เป็นไปตามคาดด้วยนะครับ แล้วก็พล็อตมันก็จะเล่าเรื่องไปเรื่อยๆครับว่าพอถึงสถานีอวกาศปุ๊บ ก็ไปเจอเหตุการณ์ประหลาด แล้วค่อยๆสืบหาความจริงไปเรื่อยๆ พอเจอปุ๊บก็เข้าสู่ไคลแม็กซ์ของเรื่อง แล้วก็ดึงไปถึงตอนจบอะไรประมาณนี้เลยครับ คือพล็อตในการเล่าเรื่องคือคลาสสิกมากๆเลย แต่ว่าจุดเด่นจริงๆของเรื่องนี้ก็คือเอ่อความ create ในการวางตัวปมปริศนาหลักของเรื่องที่ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ผมชอบการพูดถึงไอ้ตัวเชื้อโรคหรือไวรัสตัวนี้มากเลยนะครับ หรือว่าไอ้ตัวตัวประหลาดที่อยู่บนสถานีอะไรทำนองนี้นะครับทำออกมาได้ดีมากๆ แต่ว่าสำหรับใครที่พอฟังประมาณนี้แล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันจะแบบเอเลี่ยนไหมมันจะแบบแหวะไหมมันจะแบบเออตุ้งแช่ไหมผมบอกเลยว่าสำหรับผมที่ เลี่ยงการดูเอเลี่ยนนะฮะมาตลอดเลยผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ดูได้ครับ เรื่องนี้ไม่ไม่แหวะมากครับ มันอาจจะมีช่วงแหวะบางจุดละกัน แต่ไม่ได้แบบแหวะจนรับไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ตุ้งแช่มีไหมมีนิดหน่อย ไม่ได้ทำให้จะรู้สึกว่าแบบโอ้โหตกใจกลัวหรือว่าแบบต้องปิดตาดูอะไรเงี้ยไม่มีนะฮะทุกอย่างดูได้หมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับในเรื่องนี้ครับตัวนักแสดงหลักทั้งสองตัวคือทั้งกงยูแล้วก็แบดูนาก็คือแบกเรื่องไว้ดีมาก แบกทั้งเรื่องเลยสองคนนี้คือการแสดงออกในแต่ละบทบาทของพวกเขาก็แสดงสีหน้า แสดงออกมาเป็นตัวละครนั้นๆได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครแวดล้อมอื่นๆ ก็ผมใช้คำว่ามีบทบาทสำคัญเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทุกคนก็ค่อนข้างจะมี มี airtime ของตัวเองชัดเจนนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีตัวละครบางตัวที่แบบก็อาจจะแบบหายหายไปบ้างอะไรทำนองนี้นะฮะแต่ก็เป็นอะไรที่น่าแปลกใจมากเพราะว่าเรื่องนี้กลายเป็นว่าพอมันเป็นซีรีส์เกาหลีเราคาดหวังว่าจะมีดราม่าเยอะใช่ไหมเรื่องนี้ดราม่าไม่เยอะมากอ่ะมีแหละมีตามสไตล์ของซีรีส์เกาหลีแหละแต่ว่าไม่เยอะมากไม่เยอะมากไม่พอครับคือมันใส่ความเป็นแบบวิทยาศาสตร์ใส่ความแบบเป็นซีรีส์ไซไฟมาอย่างเต็มตัวเลยทำให้มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับผมมากเลยว่าแบบเออในที่สุดซีรีส์เกาหลีก็ไม่จำเป็นต้องดราม่าก็สนุกได้ดีกว่าอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่า ถ้าคุณคาดหวังว่าจะมาดูแบบโอ้โหดราม่าน้ำตาแตกอะไรทำนองนี้ผมว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะแล้วก็ใครคาดหวังถึง love line อะไรทำนองนี้ก็ไม่มีเช่นกันนะครับอย่าคาดหวังนะครับเรื่องนี้คือมาดู อ่าหนังแบบวิทยาศาสตร์จ๋าๆที่มีความระทึกขวัญสุดๆเลยอะไรทำนองนี้นะครับและอีกเรื่องนึงนะครับที่ต้องขอชื่นชมเลยก็คือเรื่อง production นะครับก็คือสามารถจำลองสถานีอวกาศออกมาได้ค่อนข้างเนียนเลยถึงแม้จะรู้ว่าเป็น ซี จี ก็ตามนะครับเออ ซี จี เรื่องนี้ถือว่าสอบผ่านนะโอเคมันอาจจะมีรอยๆบางจุดพอดูออกบางจุดแต่ว่าในภาพรวมอ่ะคือทำออกมาได้ดีมากๆคือแบบนี่มันซีรีส์เกาหลีจริงเหรอทำไมมันต้องอลังการอะไรขนาดนี้เลยนะฮะส่วนพวกอ่า prop ต่างๆหรือชุดการแต่งกายเออผมชอบชุดอวกาศเรื่องนี้มากเลยมันดูมีความแบบว่ามันดูใช้งานได้จริงระดับหนึ่งแล้วก็มันดูแบบเออมันไม่ดูบวมๆอ่ะเหมือนชุดอวกาศปัจจุบันเนาะมันดูแบบค่อนข้างเหมือนเป็นสูทเลยมันโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็พวก prop ต่างๆในสถานีอวกาศก็ดูไม่กองแกงมากครับดูแล้วแบบเออก็ยังพอเข้าใจว่าแบบเออมันก็ดูไฮเทคดีนะอะไรทำนองนี้นะครับก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ขอชื่นชมให้กับทีมงานเลยนะครับ สุดท้ายนะฮะก็ถ้าขอสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง The Silent Sea นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนว Sci-Fi อวกาศ ที่เล่าเรื่องตามพล็อตคลาสสิกเลยนะครับใครเคยดูหนังแนวนี้มาก่อนหรือซีรีส์แนวนี้มาก่อนก็พอจะเดาแนวทางได้แต่ว่าความระทึกขวัญหรือความตื่นเต้นที่ใส่มารวมถึงฉากไคลแม็กซ์เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ตัวปมสำคัญหรือว่าตัวที่เป็นจุดขายของเรื่องอย่างตัวพวกเชื้อหรือว่าตัวประหลาดอะไรพวกนี้ทำออกมาได้ create มากๆแล้วทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับและใครเป็นแฟนคลับของเอ่อกงยูกับแบดูนาผมบอกเลยเรื่องนี้คือเอ่อเป็นนักแสดงที่เอาอยู่จริงบทบทอะไรมาก็ตามพวกเขาเอาอยู่เล่นได้ตามบทมากๆเลยครับกงยูเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะแบบไม่ได้เน้นหล่อมากแต่คือโคตรเท่นะฮะออกมาเป็นกัปตันฮันที่โคตรเท่และพึ่งพาได้นะครับส่วนแบดูนาก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์สาวที่ใช้คำว่าเป็นตัวของตัวเองมากๆนะครับแล้วก็เก่งมากๆเช่นกันนะครับแล้วก็ใครชอบอ่า ซี จี หรือว่า production แนว Sci-Fi ล้ำๆอะไรพวกนี้ก็ถือว่ามาดูได้เลยนะครับแล้วก็การเล่าเรื่องที่ค่อนข้างเป็นแบบแนวเหนื่อยๆสลับตื่นเต้นนะครับแล้วก็สามารถดูได้จนจบโดยที่ผมพูดได้เลยว่า สนุกครับเรื่องนี้สนุกจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดไม่ได้ถนัดแนว Sci-Fi จริงๆก็อาจจะขอให้ลองสักหน่อยแล้วกันนะครับผ่านสักตอนสองตอนสามไปนะครับลองดูว่าคุณยังถูกจริตคุณหรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้จริงก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันเรื่องอื่นแล้วกันนะครับก็สุดท้ายนี้ครับก็ฝากกันด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง The Silent Sea นะครับทะเลสงัดนั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง The Silent Sea นะครับทะเลสงัดนั่นเองนะครับก็ซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวนั่นก็คือช่องทางของ NETFLIX นะครับตอนนี้ฉายมาแล้วทั้งหมดแปดตอนนะครับก็ไปดูกันยาวๆเลยครับในช่วงวันหยุดนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย